โอ้ย
นายนั่นแหละเลิกเบียดฉันสักทีโว้ยโอ้ย
เออขอโทษก็มาอยู่ติดกันแบบนี้โอ้ย
เออ เออฮะ เฮ้ยทุกทุกคน
ไหนเอามาดูสิ
เออ
ไหนศึกด้วย
อืม
ไหนดูด้วย
อืมก็ไปเลี้ยวนี่ ว้ายพิซซ่าของอีนี่พิซซ่า
เย้ยเฮ้ยน่ากลัว
โอ้ไม่เอาแล้ว
ขึ้นมาจะนายจ๋า
ย่า ฮ่าฮ่า
เอาไปดม
อู้
อืม มาแล้วจะนายจ๋าไม่
ไม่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 
ไม่
รับ
เอาตอ
ไม่
ไม่เอาแล้ว
เลไม่เอา
เอาแล้ว
ใคร
ไว้กูไปไม
ไป พิซซ่าจ๋าอีนี่มาแล้ว
่
เฮ้ยเมื่อไหร่จะถึงอ่ะเจ้านายจ๋าอีนี่รู้สึกเมาเหลือเกินแล้วเหนื่อย
เออ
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 ไปขึ้นมา
โอ้ย
ว้าย
แม่งเอ้ยจะ
รักนะตัวเอง
แม่งมามุกนี้อีกแล้ว เฮ้ย
นมนม
มีอะไร ใช่ที่นี่แน่เหรอ
น่าจะใช่แหละ
อื
เฮ้ยเพื่อนระวังหน่อย
ม ไปกันเถอะเจ้านายจ๋าไปดิ รอเฮียอะไรมาเร็ว
อ้าวไปไหนแล้วล่ะเฮ้ย
เฮ้ย เอ้ย เอ้ยเฮ้ยถึงที่บ้างมาดูนี่เร็ว
พี่บอย
แล้วจะลองเพื่อ ฮะ
นั่นตัวอะไรอ่ะ
แมวไงเพื่อน
มันคือแมว
ฮะ เหมือนมันกลัวอะไรบางอย่างที่
เง
เออเขาอยู่นั่นไปเร็ว
โอ้เราเจอเขาแล้ว
โอ้โหวิ่งมาแต่ไกลเชียว
หืม คืออะไรเข้าเร็วเข้าเร็วเข้าคืออะไร
เร็วนอนน่ารัก
เอ่อ
รีบๆมาได้ไหมเร็วเข้าอย่าให้คลาดสายตา
ไม่ต้องห่วงเราก็ไป
มันนาน
เมื่อไหร่มึงจะ
เออ
ไปนะว้าย
ถึงโอ้ลบไปลบไปดูไม่ถึง
เฮ้ยนั่นไงเขาอยู่นู่น ลงไปเว้ย
อ้าว
นั่นไงจับเขาไว้
โอ้ นั่นไงโกดอนพี่แมนใหญ่
อุ้ยเบ็ดเบ็ด
เออ
ไปเลยหัวหน้าว้าว
เออ ฮ่าฮ่ากูทรงตัวได้อ่ะ
เมื่อกี้แม่งโดนไอ้หลามแดกเฉยเลย
เออ เออ เออพิซซ่าอีนี่อยู่ไหน
เฮ้ยทุกคนเงียบๆหน่อย ดูนี่
อ่ะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ไม่นะ
เป็นไงหำกูใหญ่ไหม
แล้วไปยืนบังเขาทำไมหลบ
อืม อ้าวโทษ
กอดเขาที เงียบไว้เดี๋ยวผมไม่ก็รู้หรอก
หมายถึงไอ้พวกนั้นน่ะ
เงอะ
อืม
ฟังอีนี้นะเจ้านายจ๋าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นให้ย้องไปแบบเบาๆ
เหมือนคนนก แล้วมึงจะทำอะไรอ่ะ
เพราะอีนี้จะทำการ <laughs> อีมืออีนี้ ไอ้ควายเงียบๆ
เออ โอ้
โอ้อีนี่บอกให้มึงเงียบไอ้สัตว์
เฮ้ยเงียบ
เฮ้ยเงียบ
วายเกิดอะไรขึ้นเนี่ยไม่นะพิซซ่าของอีนี่เออ
เฮ้ยมานี่
ดีมากตามมาเร็ว
เฮ้ย
ไปเร็วเจ้านายจ๋าเพนี่แลบ
ไปกันเร็วเกา
เฮ้ยเป็นปลาล่า
ขอกดสักปุ่มหน่อยแล้วก็
หลบไปเลยยะ
ย่า
เออ sniper ตุ๊ดเขาให้
อ่ะเอา สวยละตัว ยายว้ายโอ้ยไฟไหม้ไฟไหม้
โอ้โอ้เออ
โอ้โอ้ย โอ้ว้าอู้ว้า
Holy shit, you guys.
ฮะทำอะไรสักอย่างสิ
กูทำอยู่กูทำอยู่กูทำอยู่
รีบไปกระเติดเจ้านายจ๋า ตามอีนี่มา
รับทราบแล้ว
มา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 ตามอีนี่มา
ช่วย
รับนมไป
น้ำอยู่ไหน
โอ้ย
โอ้
โอ้
เหนื่อย
โอเค
เฮ้ย
มาขึ้นมา
ช่วยหน่อย
พิซซ่าของอีนี่เอาคืนมาเจ้านายจ๋า
ไปเร็วไปเร็ว
รอด้วยสิพวกเธอไอ้ อุ้ย เยอะ
เออว้าว
เอาพิซซ่าของอีนี่คืนมา
ย่าโอ้ย
เอามาคืนมานะเจ้านายจ๋า เฮ้ย เดี๋ยวเธอ
แป๊บหนึ่งให้พักหน่อยไม่ได้ยังไง
ทำไงดีล่ะ มันต้องมีทางลัดดิ
เออ
เอ้าไม่มี
อ๋อ
ไม่มีเองโอ้ยที่นี่ที่ไหนอะเจ้านายจ๋า กูละเหลือเชื้อจริงๆ
แล้วจะเอาไงต่อพี่
เอางี้พวกเรา เรามีทางเลือกไม่มากเปิดแม่งดิ
ฮะ เอาจริงดิ
ยายเอ้ย
แม่งเอาจริงว่ะ
เอ้ย
เฮ้ย
ยาย
เฮ้ย
ยาย
ว้าว
ยาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น
โถ่เว้ย
เออ
ฮ่าฮ่าประยุทธ์มาแล้วเจ้านายจ๋า
เอาเฮ้ย โอ้
เฮ้ยลองหมดทุกอย่างละ
ยเสียเวลาชิบหาย
เหนื่อยฮะ
แม่ง
เอาบัง บัง
เศร้า
บังคุยกับเราสิ ไม่เป็นไร
จริงเหรอ
ตามไรที่ยังมีกูอยู่นะ
ผมก็จะอยู่เคียงข้างพี่เหมือนกันเอ่อ
ฮะ เสือกอะไรเนี่ย
โทษทีอ้าวโอ้โอ้โอ้
อีนี่เศร้า
เฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยบัง ฉันรู้วิธีเข้าไปแล้ว เออ
อ่ะรับนี่ไปเลยเพื่อน
จบที่หนึ่งหือ
โอ้
โอ้ยวิ่งเลย
ภูมิใจ พร้อมกันแล้วใช่ไหมเจ้านายจ๋า
มันแน่อยู่แล้ว
เจ้าบ้านบางละจ้า
แล้ว
พระเจ้าช่วยลูกด้วย
โอ้ เป็นไง sniper
อืมมันแน่นอนอยู่แล้ว
ทุกคนล่ะ
ยังโอเคอยู่พี่
ขอ
ผิดคนละโว้ย
ฮะ
โอ้โห
ฉันภูมิใจในตัวนายมากนะ
ไอ้อย่าบัง
Thank you พี่โซเจอร์
โชคดี บังแล้วเราจะลงจอยังไง
เออนั่นดิ ไปตายใส่เฮียเอ้ยเออเฮ้ยไอ้พวกใหญ่อ้วนพวกมึงมาหาเรื่องผิดคนแล้วล่ะกูหวังว่ามึงจะไม่กลัวการต่อสู้แบบ
คือมันพูดอะไร
กูก็ไม่รู้อ่ะ
ตัวต่อตัวนะเจ้านายจ๋า
ยาย
เอาพิซซ่าของนี้นี่คืนมา ไม่มีทางอย่า เออ เออเฮ้ย จะเอายังไงดีเจ้านายจ๋า
เออผมก็มีอยู่นะ
น้ำของมึงเลย เจ้านายจ๋า
อืม เฮ้ว่าไงพวกฉันอยู่ในกล่องนี้มานานแล้ว และฉันก็ไม่ชอบให้ใครมาปลุกฉันด้วย แต่ฉันชอบ ปืนแล้วก็อาจจะมีกระสุนด้วยโอ้
โอ้พระเจ้าถือช่างน่ารักมากฉันขอเรียกเธอได้ไหมอะตัวเอง
ได้สิ ก็อยากมีลูกมานานแล้วล่ะนะ
พวกแม่งเป็นเลสเบี้ยนกันเหรอเนี่ยโอ้โอ้ โธ่แม่งแห้วเลยกู
โธ่ไม่เอาหน้าเราทำได้
ยินดีด้วยเพื่อนเอ๋ย
เฮ้ย
ใจเย็นก็ได้มั้งพี่
แม่งหัวร้อนแต่กระชังมันเถอะเอาละพวกเราขึ้นหลังอีนี้มาเลยโอเคเลยพี่วินไปแล้วนะ
ฮะลุยกันเลยอ่ะจัดไปเว้ย